ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรื่องของเข่าที่เป็นน็อกนีเข้าข้างในด้วยเพราะฉะนั้นการบริหารเท้าที่จะทำให้เท้าเราเนี่ยมันลดอาการแบนนะครับหรือให้เท้ากล้ามเนื้อเท้าเราแข็งแรงเนี่ยเราก็ต้องมีท่าบริหารนั้นด้วยนะครับนะ
อืม
อ่ะอันแรกเลยสิ่งที่เราต้องทำนะครับนะทุกคนครับเราดูแบบนี้นะอันนี้ ตรงเนี้ยเห็นไหมผมผมก็ค่อนข้างแบนเหมือนกันสมมติผมต้องการให้มันโก่งขึ้นวิธีการแบบนี้ครับ ขยุมนิ้วเข้ามาแล้วเกร็งกล้ามเนื้อตรงนี้อ่ะลองลองทำนี่ครับสองข้างเลยครับเกร็งขึ้นมาครับเกร็งขยุมนิ้วขึ้นมาครับนะอ่า ให้ตรงนี้มันเกร็งขึ้นมานะครับให้ตรงนี้เกร็งขึ้นมานะอ่าแล้วคลายออกครับคลายออก
เก่งจังเลย
อ่าแล้วเกร็งใหม่ครับเกร็งเนื้อตรงนี้เห็นไหมมันก็จะแข็งแรงขึ้นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นโดยอ่าลองทำสักต้องทำสักสิบครั้งสักสิบครั้งสอ้งข้างนะสองข้างนะครับ
โอ มันไม่มันไม่ขึ้นเลยค่ะ
อ่าถ้าอยู่บ้านก็ผ้าเช็ดหน้าเนาะผ้าเช็ดหน้าก็ได้สมมติเรายังไม่ได้เช็ดหน้าก็เอามาทำก่อนอ่าอย่างนี้ค่อยขยุมขยุมเข้าเนาะ
อ๋อ
พอใช้เสร็จแล้วก็โอเค
ขึ้นมาต่อ
ก็ลองดู
อ๋อขยุมเข้ามาอย่างนี้
อ่า อ่าครับ อ่า
ต้องค้างไว้ไหมครับโค้ช
อ่าค้างไว้นิดหนึ่งก็ได้ค้างไว้นิดหนึ่งนะครับค้างให้ดูสึกตรงนี้มันโก่งขึ้นค้างไว้นิดหนึ่ง อ่าก็พอดึงเข้าไปแล้วก็ค้างไว้นะครับค้างไว้นะให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันเกร็งค้างคือแบบ isometric นะ
โค้ชนั่นมากเลยอะค่ะโค้ชแข็งแรงมากเลย
แต่ถ้าเกิดคน
ครับ
เท้าเว้าเขาไม่ควรทำนะครับ
ก็จริงๆแล้วเขาทำได้เพื่อบริหารกล้ามเนื้อแข็งแรงได้ครับอ่าครับ
อ๋อ
อ่ะต่อไปครับท่าอันนี้ท่าแรกนะท่าที่สองครับทุกคนดูเท้าผมนะเห็นเท้าไหมฮะ ยกนิ้วโป้ขึ้นครับ
เห็นไหม
อีกสี่นิ้วติดพื้น
อุ้ย
โอ้
มันตามมาหมดเลยครับ
โค้ชอันนี้มันจะต้องใช้
อ่า ได้ไหมครับยกนิ้วโป้อีกสี่นิ้วติดพื้นทำได้ไหมครับยกนิ้วโป้นี้ใช่ไหมโอเคโป้เท้าโป้เท้าอ่าโอเค อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่ครับ เอานิ้วโป้ติดพื้นยกสี่นิ้วขึ้นมาครับ
เอาทำสิโอ้ยคนนี้ได้เนี่ยแม็กอะ
เคยทำแล้วใช่ไหม
แต่คิวได้ใครแต่คิวจะกินบ้างครับ
โอ้โห
เนี่ย
อ่าเสร็จแล้วทำสลับกันครับโป้ยกอีกสี่นิ้วขึ้นโป้ลงอ่านะครับทำสลับกันที่ครับสลับกันนะอ่า
อืม
เอาสองเท้าติดสองเท้าทำสองเท้าพร้อมกันนี้อ่าสองเท้าอ่า
ค้างกี่นาทีโค้ช
นิ้วมือไม่ต้องเก่งนะฮะเอาแต่ว่านิ้วเท้าอย่างเดียว
หน้านี่เก่ง
บางคนมือเก่งหน้าเก่งด้วยเลย
หน้า หน้านี่ลิ้นนี่เก่งหมดแล้ว
เออ ไม่ต้องไม่ต้องนะไม่ต้อง อ่า
ปากเบี้ยวแล้ว
หน้า
เบี้ยวแล้วนะอ่า
หน้าเนี่ยเก่งอย่างอย่างหันเลย
ก็ได้ทั้งสองแบบ
ยืนยืนน่าจะง่ายกว่านะ
อ่าลอง ลองลองยืนดูลองยืนดู
ยืนน่าจะง่ายกว่านะ
อ่า
ยืนง่ายกว่ายืนง่ายกว่า
อย่างนี้ได้
โค้ชสบายอยู่คนเดียวโค้ชยืน
ก็ยืนใช่ไหม
เก่งครับเก่งมือ นิ้วชี้ นิ้วชี้มันชอบตามนะ
เป็นไงครับ
นะฮะนิ้วชี้มันชอบ
เอาทำพร้อมพร้อมกันไหมครับพี่สองข้าง ได้ไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่โค้ช
ไอสิ่งนี้เท้าแบนมาก
นี่
สลับไปสลับมา
ไม่ได้
เจ็บเอ็นเนี่ยไปปีนึง
อ๋อครับ
คู่แรกผมไม่ใส่สี
อ๋อเหรอ
ใส่อยู่ปีครับเราไม่รู้
มันไม่เหมาะกับเท้าเราเลยครับ
ใช่ครับ
ทำกี่รอบโค้ชยี่สิบรอบ
อ่าก็ยี่สิบท่าต่อไปนะที่เราจะบริหารนะครับ อ่ะทุกคนลองดูนะทุกคนลองดูนะครับแบบนี้นะแบบนี้นะ อ่าสมมติแบบนี้นะทุกคนยกยกขาขึ้นแบบนี้ครับยกขาขึ้นพาดแบบนี้นะแล้วก็เอามือดึงดึงแบบนี้ครับดึงดึงลงมาครับดึงลงมานะครับอันนี้เป็นการยืดยืดในส่วนข้อเท้าด้วยนะครับแล้วก็บริหารเท้ายืดตัวส่วนของชินสปินหน้าแข้งด้วยนะครับดึงลงมาครับดึงนะเอาเสร็จแล้วก็ดึงเข้ามาครับ นะค้างไว้นิดนึงนะครับอ่าห้าวิหกวิแล้วก็ดึงนะครับทำแบบนี้นะอ่ะลองทำสักสิบครั้งครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นบริการบริหารข้อเท้าด้วยนะครับนะบริหารกล้ามเนื้อชินกล้ามเนื้อเท้าด้วย อ่ะเพราะข้อเท้าเราเนี่ยมันต้องได้ต้องยืดหยุ่นนะข้อเท้าลักษณะข้อเท้าเราเป็นข้อต่อแบบไหนครับพวกเราครับ เป็นข้อต่อแบบเลื่อนหรือแบบสไลด์นะครับนะมันเลื่อนมันต้องทำให้เลื่อนได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราบริหารแบบนี้ทำให้ข้อเท้าเราขยับตลอดเวลานะครับครับต่อไปหมุนข้อเท้าครับหมุนข้อเท้า หมุนข้อเท้าครับเพราะฉะนั้นข้อเท้าเราถ้าเราไม่บริหารมันเลยเนี่ยเวลาที่ไปวิ่งเยอะๆเป็นไงครับปรากฏว่าเจ็บข้อเท้ายิ่งเวลาที่เราต้องการที่จะวิ่งเร็วขึ้นวิ่งไกลขึ้นหรือต้องการ lean forward ไปข้างหน้านะครับนะอ่า อ่าก๊อบแก๊บไหมฮะ
มีครับ
อ่าของผมมีนิดหน่อยแล้วเริ่มแล้ว <laughs> ของพี่นาคเริ่มนี่แล้วอ่านะครับอ่าหมุนเนาะ ต้องทำประกันสุขภาพแล้ว
ก๊อบแก๊ปนี่คือดีหรือเปล่าครับโค้ช
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีนะครับ
แต่แต่บริหารครั้งแรกอาจจะมีบ้างนะครับ
ก๊อบแก๊ปแสดงว่าอายุเยอะ
อายุเยอะอายุเยอะเอ่ออ่ะ อีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยเราได้นะครับในการบริหารกล้ามเนื้อฝ่าเท้าเวลาเราวิ่งเยอะๆเนี่ยนะครับ คำถามคือเท้าเรามีกระดูกกี่ชิ้นครับพวกเราครับอ่ารวมกระดูกนิ้วเท้าได้ยี่สิบแปดชิ้น กล้ามเนื้อทั้งหมดกี่มัดครับตั้งแต่ข้อส่วนที่ต่อจากไอ ขาล่างๆขาส่วนที่ต่อจากขาล่างลงไปจนถึงฝ่าเท้าด้วยสามสิบสองมัด
สามสอง
เท้าเราเนี่ยเห็นไหมครับรวมถึงเส้นเอ็นพังผืดที่อยู่ด้านในเท้าที่สานกันไปสานกันมาเพื่อให้เท้าเราเนี่ยรองรับน้ำหนักตัวได้มากกว่าน้ำหนักตัวเราหลายเท่านะครับเพราะฉะนั้นครับลูกบอลเหล่านี้นะครับก็ช่วยการยืดได้ดีนะครับนะเนี่ยนะอ่ะพวกเราลองดูครับอ่ะนะครับ ลูกบอลตัวนี้นะครับมันจะมีตุ่มเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะยืดจะเหยียบได้ดีกว่าลูกที่เป็นกลมๆเนาะนะครับหรือบางคนจะเจ็บสะโพกก็ใช้สามารถที่จะกดก็ นั่งทับลงไปอ่าแล้วก็ด้านข้างก็ช่วยได้นะครับอันนี้ลูก
โฆษณานะคะ
ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทนะดีแคทลอนเหรอใช่ไหมอ่าดีเออผมเนี่ยรู้สึกไปสอนที่ดีแคทลอนบางนาแล้วก็แจกมาถ้าจำไม่ผิดนะอ่าอ่าพวกเราไปลองดูครับไปลองดูส่งส่งไปอ่าลองลองดูครับลองคลึงเท้าลองดู
อาจารย์หยกลองสิคะอาจารย์หยก อาจารย์หยกลองลองสองข้าง
ลูกอะไรนะครับพี่
ลูกทุเรียนครับ
ลูกทุเรียน เรียน
ทุเรียนใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ทำแล้วส่งให้ดูหน่อยนะ
อันนั้นดีมากเลยครับลูกทุเรียนเนี่ย คือเกณฑ์วิ่งเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้เราจะเป็นต้องมีต้องต้องมีไว้เนาะต้องมีไว้นะครับใช้ได้ดีมากเนี่ยเข้าเป๊ะเลยก้นเนี่ยเข้าเป๊ะเลย โดนพอดีเลย ถ้าใหญ่ๆอันนี้คือมันจะเข้าเข้ากับเอ็นพอดีเลยมันจะไม่โดนกล้ามเนื้อ
โค้ชครับพี่ถามว่านวดยังไงคะถ้าตรงก้นนะคะ
ขั้นตอนการ
เราก็นั่งลงไปนั่งหรือนอนครับอ่านั่งหรือนอนครับ
นั่งแล้วก็กิ้ง
อ่ากิ้งฮะกิ้งกิ้งอ่ากิ้งโอ้ย
เท้าไว้
มันอย่างมันเลยลองดู
ยังมัน
อ่า ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอ่าอันนี้อันนี้ก็ให้ให้ท่าในเรื่องของการบริหารแล้วก็ท่าในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อไปบางส่วนนะครับอ่ะอีกท่านึงพวกเราลองดูนะครับพวกเราลองดูนะเดี๋ยวพวกเรานั่งแบบนี้นะครับพวกเรานั่งแบบนี้นะ ให้พวกเรานั่งแบบนี้ทุกคนลองดูนะครับนั่งแบบนี้นะอ่ะทุกคนดูดูนะครับดูถ่ายคลิปไว้ก็ได้เนาะถ่ายคลิปไว้หน่อยก็ได้นะครับแบบนี้เสร็จแล้วมือเท้าเอวนะครับให้ให้สะโพกตรงนะอันนี้บริหารในส่วนของข้อเท้าเอ็นร้อยหวายแล้วก็น่องนะครับให้ให้ในส่วนของข้อเท้าก็คือทำให้ข้อเท้าเนี่ยมันเลื่อนนะครับให้มันไม่ลืมหน้าที่มันยิ่งคนที่เคยเจ็บข้อเท้าเนี่ยนะครับบางทีไอ้ไอ้ข้อเท้าเนี่ยที่มันเลื่อนได้ที่มันสไลด์ได้เนี่ยพอมันเคยเจ็บแล้วมันจำไม่ได้ว่ามันเคยเลื่อนได้มันก็ทำให้ข้อเท้าเราตึงนะครับแล้วก็เวลาวิ่งมากก็เกิดการบาดเจ็บกลับมาไม่ซ้ำซากไม่หายสักทีวิธีการคือแบบนี้นะครับให้เรานั่งแล้วโยกตัวไปข้างหน้าแบบนี้นะครับสะโพกตรงนะสะโพกไม่บิดอย่างนี้นะครับสะโพกตรงๆนะเลื่อน นะแล้วค้างไว้นิดนึงแล้วก็ถอยนะครับนะไม่ต้องทำแรงนะครับแบบนี้นะอ่าทุกคนลองดูครับลองมานั่งแล้วทำดูเลยครับ หาที่ด้านบนก็ได้ด้านบนก็ได้นะ อ่า อ่าแล้วก็เลื่อนมือเท้าเอว อ่าแล้วก็ดันสะโพกมาด้านหน้า อ่า อ่ะลองดันเนี่ยห่างจากผนังสักประมาณสามถึงหกนิ้ว ไม่เกินหกนิ้วนะสามถึงหกนิ้วสมมติอันนี้ประมาณหกนิ้วนะผมยืดยืดนั่งเหมือนเดิมนั่งเหมือนเดิมนะครับสะโพกตรงนะครับแล้วก็ดันไปข้างหน้านะครับส้นเท้าติดพื้นนะครับอันนี้ยาวไปนิดหนึ่งอ่ะเข้าไปหน่อย ดันไปให้เข่าให้เข่าติดผนังเห็นไหมฮะส้นเท้าติดพื้นนะฮะอ่าแล้วก็เอาออกแล้วก็ดัน อันนี้จะเพิ่มทำให้เอ็นร้อยหวายเรามีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับนะน่องยืดน่องเรานะครับ ยืดตัวตัวของไอตัวข้อเท้าให้มันสไลด์นะครับอ่ะลองดูสะโพกตรงๆนะครับทำสะโพกตรงนะแล้วดันเข้าไปนี่อันนี้อันนี้ปลายเท้ามันชิดไปครับถอยมาหน่อย
ขายาว
อ่าปลายเท้าอย่าให้ชิดเอาแค่สามถึงหกนิ้วเท่านั้นห่างผนังไม่เกินสามพวกเราฟังดีๆนะครับปลายเท้าห่างผนังไม่เกินสามถึงหกนิ้วเท่านั้นนะครับสามถึงหก
ใช่ใช่
สามสามนิ้วไม่บรรทัด
ใช่กูยก
สามถึงหกนิ้วไม่บรรทัดกะกะเอานะกะท่าเล่นบางท่า เป็นท่าเล่นเพื่อสร้างความแข็งแรง แต่อาจไม่เหมาะ สำหรับนักวิ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นการเมนเทนกล้ามเนื้อแต่ละแต่ละกล้ามเนื้อเนี่ยเราต้องนึกถึงว่าเราต้องการใช้ประโยชน์อะไร จากกล้ามเนื้อ สมมุติว่าวิ่งเวลาวิ่งเนี่ย กล้ามเนื้อแฮมเนาะเราคุยไปแล้วในในไลน์นะอันนี้อธิบายตามอีกครั้งสมมติ hamstring เนี่ยเราใช้ตอนไหนครับสำหรับวิ่ง เราใช้ตอนที่เรา ถีบขาเหยียดสะโพกด้านหลังถูกไหมแฮมทำงานกับจังหวะที่เราจะก้าวขาไปด้านหน้าแฮมถูกยืดออกไหมครับ ถูกยืดออกแต่ปรากฏว่าเราไปเล่นท่า leg curl leg curl คืออะไรครับไอ้ที่เรานอนคว่ำนะไอ้สมมตินอนคว่ำนะแล้วเตะขาขึ้นแบบนี้ แบบนี้เป็นการเป็นเอ่อ maintain กล้ามเนื้อในส่วนที่กล้ามเนื้อมันยืดหดหรือยืดออกหรือยืดเข้าครับหดเข้าครับเป็นแบบไหน เป็นการเล่นแบบหดเข้าถูกไหมอ่าเป็นการเล่นแบบไหนครับ concentric คือกล้ามเนื้อหดเข้าหากัน แต่วิ่งเนี่ย เราต้องการให้กล้ามเนื้อยืดออกเป็นลักษณะของ eccentric แต่เราไปเล่นแบบนี้ มันถูกประเภทไหมครับ เพราะฉะนั้นพอสักพักเราก็จะเกิดการบาดเจ็บ hamstring
อืม
หรือไม่สามารถจะวิ่งได้ดีกว่าเดิมเพราะกล้ามเนื้อไปให้ถ้าเกิดมันรัดเข้าอ่ะแต่การใช้งานมันถูกเหยียดออกอ่ะแต่เราพยายามทำให้มันรัดเข้ารัดเข้ารัดเข้า เพราะฉะนั้นมันถูกไหมครับอย่างนี้ เพราะเพราะฉะนั้นท่าเล่นไม่ได้หมายความว่าเล่นท่าไหนก็ได้ แต่ให้เลือกเล่นท่านั้นๆที่ได้กล้ามเนื้อที่ต้องการใช้งานจริงๆหรือตัวอย่างว่าเราจะไปวิ่ง trail ต้องการอะไรครับวิ่ง trail ก็จะมีวิ่งขึ้น
ค่ะ
แล้วก็วิ่งอะไรครับ
Downhill
downhill คำถามคือจังหวะที่เรา downhill เราใช้กล้ามเนื้อมัดไหนครับ สำคัญเลย
ขาหน้า
หน้าขา
ขาหน้า
อ่าสมมติจังหวะนี้จังหวะที่เราจะลงเนี่ยจังหวะที่เราจะลงใช่ไหมครับ
เราเก่ง
จังหวะลงเนี่ยนะครับสมมติจังหวะลงเนี่ย กล้ามเนื้อหน้าขายืดออกหรือหดเข้าครับ
ยืด
ยืดหรือหดครับเนี่ยกำลังจะลงเนี่ย
ยืด
ยืดออกหรือหดเข้าครับหน้าขา
ยืด
ส่วนตรงนี้มันยืดออกใช่ไหมเนี่ยลองดูใหม่ดีเนี่ยมันยืดออกถูกไหมครับเนี่ยลองดูที่เนี่ย
ยืด
วิ่งเป็นอย่างเดียวที่ไม่เป็น
ตอนจังหวะจะลงเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยพอเรายืนทำดูก็ได้ครับเนี่ยเนี่ย มันต้องยืดออกยืดออกเพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิดแรงเบรกถูกไหม
ใช่อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเล่นกล้ามเนื้อตัวนี้ ที่เป็น quadriceps
อืม
เราเราจะเล่น leg extension หรือเราจะเล่น lunge ดีครับ อ่าหลายคนไม่รู้ว่าทำอะไรครับไปเล่นเตะ
เตะ
เตะ
เตะน้ำหนักไปฟิตเนส
อ่าฟิตเนสกล้ามเนื้อหดเข้าถูกไหมแต่การใช้งาน downhill กล้ามเนื้อเป็นลักษณะของ eccentric ไม่ใช่ concentric ซึ่งมันการเป็นการ maintain กล้ามเนื้อที่ผิดวัตถุประสงค์ของการใช้งาน แข็งแรงไหมครับแข็งแรงแต่เวลาใช้งานจริงเหมาะไหมครับ
ไม่เหมาะ
อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนะครับ การฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเราไม่ได้ฝึกเพื่อสร้างความแข็งแรงอย่างเดียว เราต้องนึกถึง ลักษณะของการใช้งานของกล้ามเนื้อนั้นๆด้วยว่าเราใช้งานในลักษณะไหนนะครับ
ถ้ามันถ้าสองสองท่าเลยได้ไหมครับอยากมีกล้ามด้วย
เออ
เล่นสองท่าเลยมันขัดกันไหมสองท่าเนี้ย
มันมัน คือมันทำได้ครับมันไม่ได้ขัดกันหรอกครับเราวิ่งเนี่ยเราต้องการไปเทรล
เอ็น ยู พี บี
เราต้องการแค่วิ่งแค่จบ หรือต้องการสถิติที่ดี หรือต้องการก้าวไปสู่การเป็นนักวิ่งแนวหน้า มันอยู่ที่ประสงค์วัตถุประสงค์ด้วย แต่สมมติเราต้องการเล่นกล้ามมากกว่า แต่ไปวิ่งเพื่อชิลสนุกก็ทำไปเลยไม่เป็นไร อ่าแต่ถ้าต้องการพัฒนาการวิ่งอ่ะ ยกระดับการวิ่ง ผมมีสอนลักษณะอยู่สองแบบการสอนก็คือหนึ่งคือสอนแบบนี้นะครับก็คือสอนฟรีที่เราสอนทักษะพื้นฐานการวิ่งแบบนี้ไม่ได้คิดเงินเลยผมยังไม่เคยคิดเงินใครเลยนะครับต้องก็สอนมา พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย คนเนี่ยนะครับก็สอนฟรีก็อันนี้เป็นความตั้งใจนะครับแล้วเมื่อก่อนก็มีการทำโปรแกรมสำหรับคนที่เข้าโปรแกรมมาฝึกแบบนี้แล้วก็จะให้โปรแกรมซ้อมต่อประมาณสามเดือนแต่เนื่องจากว่า ผมทำมาเยอะเนี่ยทำให้เราเห็นว่าการให้โปรแกรมอย่างนั้นเนี่ย หนึ่งคือนักวิ่งเนี่ยเสี่ยงต่อการบาดเจ็บสูงมากมากพอให้โปรแกรมไว้เนี่ยสมมติว่าสามสิบคนเนี่ยสมรรถภาพร่างกายเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ความต้องการที่จะลงแข่งขันระยะทางอะไรต่างๆเหมือนกันไหมฮะ
ไม่เหมือน
ไม่ครับ
เวลาเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
เวลาในกันก็ไม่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 เหมือนไม่ตรงกันนะครับมาหนึ่งผมก็ทำกลุ่มขึ้นมานะครับก็ให้โปรแกรมฟรีเหมือนกัน แต่พอให้กลุ่มไปแล้วก็ก็มี ถึงแม้ในกลุ่มจะให้โปรแกรม สองสาม โปรแกรมต่อต่อกลุ่ม สามสิบสี่สิบ คนก็เลยโปรแกรมก็ยังไม่ตรงกับสมรรถภาพของเขาอยู่ดียังไม่ตรงกับความต้องการอยู่ดีก็มีหลายคนเรียกว่าโค้ชทำเป็น private running เลยทำเป็น private coach ดีกว่ายอมเสียตังค์อะไรเงี้ยเดือนหนึ่งพันกว่าบาทเอาเลยอะไรเงี้ยก็จึงเกิดเป็นโครงการ private running coach ขึ้นสำหรับคนที่ต้องการที่จะพัฒนาเรื่องของสถิติการวิ่งหรือต้องการวิ่งถึงแบบ ชิลๆแบบสบายใจว่าไม่บาดเจ็บอะไรครับ
ก็เหมือนว่าแต่ละคนจะมีความเป้าหมายที่แตกต่างกัน
ครับ ที่แตกต่างกัน
อาจจะต้องการแค่จบหรือต้องการเวลา ดังนั้นเนี่ย
อ่าครับ
running private เนี่ยก็จะช่วยตอบโจทย์ตรงนั้น
ครับ ตอบโจทย์คนนั้นเพราะว่าโปรแกรมซ้อมที่ผมทำให้แต่ละคนเนี่ยก็คือหมายความว่าตรงกับสมรรถภาพกับความต้องการของแต่ละคนจริงๆ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
เช่นมีเวลาซ้อมสามวันสี่วันต่อสัปดาห์ก็จะให้โปรแกรมแบบนั้นนะครับ
ถ้าจะเรียนนี่เราต้องติดต่อโค้ชโดยตรงหรือว่า
ก็ก็ติดต่อผมหรือ inbox เข้ามาหรือไลน์มาหาผมนะครับก็
อ๋อค่ะ
ผมจะมีลิงก์ให้สมัครเข้าไปก็เฉลี่ยประมาณเดือนละพันกว่าบาทโดยประมาณนะครับ
โอ้ โอเค
ก็เรียกว่า มาดูในเรื่องของการผูกเชือกรองเท้าเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องเชือกรองเท้าที่เราผูกเนี่ยมันก็มีความสำคัญต่อเรื่องของการบาดเจ็บด้วยเช่นเดียวกันนะครับและเชือกรองเท้าถ้าผูกไม่ดีมันก็หลุดเนาะอ่ะเดี๋ยวขอตัวอย่างสักคนหนึ่งอันนี้ก็ได้อ่า อ่าพวกเราลองดูนะครับนะ รองเท้าพวกเราลองดูนะครับบางรุ่นเนี่ยมันจะมีมันจะมีรูตาไก่ตรงนี้รูเห็นไหมครับ
ใช่
เขา
ค่ะ
สุดท้าย
ทำเกินหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ค่ะให้เรารัด
เผื่อ
อ่าพวกเราได้ใช้ไหมฮะ
ไม่ได้ใช้
ใช้
อ่าบางคนก็ใช้บางคนก็ไม่ได้ใช้นะเพราะฉะนั้นการผูกเชือกรองเท้านะครับ ที่มันกระชับกับเท้าเราแล้วล็อกข้อเท้าเนี่ยจะทำให้การเลื่อนของเท้าบวกกับถุงเท้าที่มันมันมันไม่ฝืดด้วยนะถุงเท้าที่ดีเนี่ยมันจะมันจะลื่นมันจะไม่ลื่นพูดง่ายๆมันจะเกาะกับ insole ได้ดีก็จะทำให้เท้าเราเลื่อนไปชนกับหัวรองเท้าเนี่ยน้อยลงเล็บก็จะบาดเจ็บน้อยลงรวมถึงเรื่องการผูกเชือกรองเท้าที่กระชับกับข้อเท้าเรามันก็ช่วยให้เท้าเราเลื่อนน้อยลงเคยไหมครับวิ่งแล้วเนี่ยเท้าเราร้อนเคยเป็นไหมครับ
เป็น
ก็เพราะเท้ามันมันมันขยับตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นไอ้รูสุดท้ายเนี่ยอ่าเรามาดูนะครับอ่าลองดูนะครับวิธีการผูกเชือกทุกคนดึงเชือกรองเท้าออกข้างหนึ่งครับเอาข้างหนึ่งเดี๋ยวเราต้องผูกทั้งสองข้างเนาะเอาดึงมาเลยครับดึงแค่นี้นะดึงแค่นี้นะใครที่มีรูนี้ ให้ใส่แบบนี้ครับใครที่มีรูนี้นะใส่แบบนี้นะครับ แต่บางทีเชือกรองเท้าสั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่อ่ะใส่ อ่ะใส่แล้วดึงเข้ามาดึงเข้ามาให้เหลือไว้ประมาณนิ้วโป้งยัดยัดได้ อ่ะทุกคนลองดูนะครับลองดู อ่ะไปเพื่อเสร็จแล้วให้เหลือรูแบบนี้ยัดแล้วเหลือรูแบบนี้ใครไม่มีไม่เป็นไรนะครับใครใครที่มีให้เหลือรูแบบนี้ไว้นะเสร็จแล้วเหลือรูแบบนี้เอาดูดูต่อดูต่ออ่ะทุกคนดูต่อนะเดี๋ยวลิศลิศช่วยดูด้วยนะอ่ะดูต่อนะครับพอเหลือรูแบบนี้แล้วให้เอาเชือกที่เป็นแบบนี้นะเอาเชือกนี้ยัดเข้ารูอีกอีกข้างหนึ่งยัดเข้าไปตรงกลางรูนะครับข้างนี้ก็ยัดเข้ารูนี้อ่ะยัดเข้ารูนี้นะ
อ๋อ
ยัดเข้ารูนี้ อ่าเสร็จแล้วใส่เข้าไปในเท้าเราลองดูครับใส่เข้าไปในเท้าเราครับนะ
แล้วต้องต่อเชือกแล้ว
อ่าคราวนี้สำคัญ ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยทุกคนมาดูต่อนะครับการผูกเชือกแบบนี้ถ้าไม่ดึงออกไม่มีทางหลุด นะครับอ่ะน้องผูกเข้ามาครับผูกนี้นะอ่ะดูนะครับวิธีการเบื้องต้นแบบนี้ก่อนแบบนี้ก่อนนะครับทำหูกระต่ายสองข้างครับ อ่าทำหูกระต่ายครับอ่าแล้ว ทำหูกระต่ายเสร็จนะครับอ่ามัดเข้าไปครับแต่อย่าเพิ่งดึงนะอ่ามัดเข้าไปปกติก่อนอ่ามัดแบบนี้นะครับหนึ่งครั้งนะอย่าเพิ่งดึงดิอย่าเพิ่งดึงดิอ่าแบบนี้นะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับให้เอาหูเนี้ยหมุนยัดเข้ามาอีกอีกรอบหนึ่งยัดในรู อ่าแล้วดึงครับ
นั่นนะ
อ๋อข้าง
ดึง
สามทบ
เดียวเหรอครับ
ใช่ครับ
ข้างเดียวใช่ไหมครับ
ข้างเดียวข้างเดียว
เพิ่มอีกเพิ่มอีกทบหนึ่ง
เพิ่มอีกทบหนึ่งวิ่งยังไงก็ไม่มีทางหลุดถ้าไม่ดึงออกอ่า
ถ้าไม่มีอ่ะเราเอารู
ก็ผูกเลย
รูรูนี้กับรูนี้
ได้ครับ
ทำได้
ได้แต่มาตรงนี้มันจะกว้างกว่า
ยัดเข้าไปอย่างเงี้ย
ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าต้องดูว่ามันกว้างไหมถ้าเราไปเราไปนั่งตรงนี้เลย
นี่นักเรียนนั่งหน้าฝึก
จะลองสองทางเลยนะครับ
อ๋อแบบนี้อีกแล้วเหรอคะ
เพดานนี่สั้นมากนะ
ก็ไม่ต้องใช้ก็ผูกผูกอย่างเดียว
ไม่ต้องไปซื้อเชือกใหม่แล้ว
อ่า
ครับ
ได้เหมือนกัน
นอกจากรองเท้าแล้วซื้อเชือกเลย
อ๋อโอเค ได้ไหมได้ไหมมิ้นโอเคผูกถูกไหม อ่ามิ้นผูกถูกยัง
เอ่อเอาต้ามีครับ
อ่าถูกนะ อ่าโอเคยัดไปเลยครับ
ต้ามี
อ่าคราวนี้ใส่ครับ โอเคดึงครับ อ่าโอเคมัดเข้าไปครับ อ่าถ้าถ้ามันคับเกินเดี๋ยวก็ขยับใหม่อีกทีหนึ่งอ่าอันดับแรกครับดึงแบบนี้นะทุกคนดูใครก็ดูแล้วแบบนี้นะโอ
มัน
กูกูกระต่าย
เคเอาทำเลยครับ อ่าผูกเข้าไปก่อนอ่าแบบนี้นะหนึ่งรอบอ่าดึงเลยฮะดึงเลยอ่าโอเค อ่าทำหูกระต่ายครับ โอเคหมุนหนึ่งรอบอ่าอย่าเพิ่งดึงนิดนึงอ่าแล้วหมุนอีกรอบหนึ่งครับ
รอบ
อ่าแล้วดึงครับ โอเค
สามครั้ง
เคเคไหมแม็กโอเคไหมแน่นไหม
แน่น
ไม่มีทางหลุดถ้าไม่ได้เราผูกใหม่ได้พวกเราครับบอกนิดนึงนะ
ผมชอบจัด
ถ้าพวกเรามาร่วมฝึกแบบนี้แล้วและต้องการเข้าร่วมฝึกในครั้งต่อไปไม่ต้องสมัครแล้วนะครับ ผมถือทุกคนนั้นเป็น วี ไอ พี สำหรับผมหมดเลยนะฮะ อยากมาฝึกในรุ่นรุ่นถัดๆไปวันไหนจะมาไม่ต้องมาสี่ครั้งก็ได้อยากสมมติว่าอยากมาเย็นนี้ครั้งเดียวมาเลยอยากมาพรุ่งนี้มาเลย ไลน์บอกผมหน่อยอยากไปฝึกด้วยแค่นั้นเองทุกคนเป็น วี ไอ พี หมดดีไหมครับแต่ขอให้เคยมาร่วมฝึกกันก่อนนะให้รู้จักกันเนาะอ่านะครับมาฝึกได้แบบไม่จำกัดอะจนกว่าจะเบื่อหน้าไปข้างหนึ่งอะไรเงี้ย <laughs> เอออ่ะโอเคครับ